ฟังด้วยนะลูกฟังด้วยนะฟังด้วยนะ
ชื่อเรื่องว่าชายไม่รู้จักพอ
ตั้งใจตั้งใจ
กาละครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นกัปตันเรือ นำเรือออกไปแสวงหาแผ่นดินใหม่ เดินไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เกิดเรือแตก
โอ้ย
เขาผู้นั้น ก็ได้ล้มลงแล้วก็ ตะเกียกตะกายตัวเอง เพื่อให้ถึงฝั่ง
ช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
คนเจ็บ
โอ้ยช่วยข้าด้วย
นี่จะเป็นไงเนี่ย ไปเดี๋ยวพาขึ้นเกาะกันแล้ว
ระหว่างที่ถูกหิ้วมาบนเกาะก็สังเกตได้ว่าแผ่นดินที่เขาเหยียบนั้นเป็นกรวดหินดินทราย
ไหวไหม
เป็นเพชรเป็นพลอยไปทั้งหมด เขาตกใจมาก
เดี๋ยวก่อนพวกท่าน หยุดก่อน นี่มันเพชรพลอยนี่ ของจริงหรือเปล่าเนี่ยพวกท่าน
ใช่ อันนี้เป็นเพชรเป็นพลอยของจริง
แล้ว แล้วทำไมพวกท่านถึงปล่อยให้มันเกลื่อนกลาดขนาดนี้
เจ้าไม่รู้เหรอสำหรับพวกข้าเพชรพลอยพวกเนี้ยมันก็เปรียบเหมือนกรวดดินกรวดทรายเท่านั้นแหละไม่มีค่าอะไรเลย เนาะ
เฮ้ย ถ้าของพวกนี้ไม่มีค่าและอะไรล่ะท่านที่มีค่าสำหรับท่านอ่ะ
ก็นั่นไงท่านต้นมะพร้าว เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยมันกินได้ที่นี่อ่ะถ้าใครมีต้นมะพร้าวเยอะๆเนี่ย เราก็จะรวย
อ
ใช่
ืม
ใช่
มันโง่ ไม่รู้จักเพชรพลอย
ชาวเรือคิดในใจว่าโอ้โห ชาวเกาะพวกนี้นี่โง่จริงๆเขาจึงคิดแผนการ นอนพักเอาแรงเพื่อให้มีเรี่ยวแรง
พวกท่านข้าขอนอนด้วยแล้วกันนะ
เอาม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 า นอนนอน
เขาก็ได้ทำตัวสนิทสนมกับชาวเกาะเพื่อผูกมิตร ทันใดนั้น ก็เกิดคิดแผนการออกขึ้นมา
เออพวกท่าน ตื่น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 เร็วตื่นตื่น
อะไรของเจ้าเนี่ย
ตื่นก่อนตื่นก่อน
มีอะไรหรือเปล่าท่าน
โทษทีข้ามารบกวนพวกท่านแต่คือข้าจะบอกพวกท่านว่า อ่าเดี๋ยวข้าจะต้องกลับบ้านข้าแล้ว แล้วข้าอยากมีเรื่องให้พวกท่านช่วยหน่อยอ่ะ คือข้าจะกลับแล้วแต่ว่า
มีอะไรเหรอว่ามา
ข้ายังไม่มีเรือสักลำเลยอ่ะแล้วข้าก็ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนด้วยที่นี่ไม่ใช่ถิ่นของข้าไม่ใช่บ้านของข้า ข้าเลยอยากจะรบกวนพวกท่านทั้งสองคน ช่วยต่อเรือให้ข้าหน่อยได้ไหม
มา ได้สิเดี๋ยวพวกเราจะต่อเรือให้ท่านจะได้กลับบ้านกันนะ
สบายมากแค่เรือลำเดียว
อืม ใช่
โอ้ยข้า ข้าขอบคุณพวกท่านมากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านพูดจริงนะ
จริงจริงจริง
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเราจัดการให้ไม่ต้องห่วง
ไป ไปต่อเรือให้เรากัน
รอนี่แหละ
โอเค
ไปไป
ชาวเกาะผู้ใจดี ช่วยประกอบเรือ ทำเรือจนสำเร็จ แล้วชาวเกาะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวข้าช่วยข้าช่วย
ก็ได้ช่วยเข็นเรือ ออกไปยังชายฝั่ง แต่ชายผู้โลภคนนี้ ก็เกิดความคิดขึ้นมา
อย่างเงี้ย
โอ้โหเรือสวยจังเลยอ่ะพวกท่าน
ใช้ได้เปล่าเรือแบ็คเพร์ล
ข้าขอบใจพวกท่านมากๆเลยนะที่ช่วยข้า เรืออะไรนะ
เรือแบ็คเพร์ล
เรือแบ็คเพร์ล เรือแบ็คเพร์ล อ่ะ อ่ะแบ็คเพร์ลก็แบ็คเพร์ลอ่ะ แต่ยังไงข้าต้องขอบใจพวกท่านมากที่ที่ช่วยข้าประกอบเรือ
เฮ้ยไม่เป็นไร
นี่เอาเอางี้ เดี๋ยวข้ากลับบ้านไปนะ ข้าจะไปเอาพระราชาข้ามา แล้วก็เอาเมียเอาลูกข้ามามาช่วยพัฒนาหมู่บ้านท่าน
อ
โอื้ เดี๋ยวข้าจะไปเรียนเชิญพระราชา
ม
เจ้าเจ้าพระราชามันจริงเหรอ
เขามีน้ำใจ
ใช่
โอ้
นะเนี่ย
โอ้สุดยอด
เห็นไหมใจดีไหมใจดีไหมโอ้
มันโง่มันไม่รู้หรอกข้าหลอกมัน
ดีมากเลย
เป็นคนดีอ่ะ
คนดี
เออโอเค
ไปไปไป
ท่านกลับบ้านได้ละ
ขอขอบใจมาก มันไปได้นะท่าน
ไปได้ข้ารับประกันเลย
ไปได้ไปได้ นี่คือเรือแบ็คเพร์ล
ก็ดันมีความคิดอีกว่า
เอ้ยพวกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวดึงข้ากลับไปก่อนช่วยข้าก่อน
อะไร
เอา
เร็ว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 เอ้ยพวกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวดึงข้ากลับไปก่อนช่วย
ไปไป
อะไร
ข้าก่อน
เอาไปไปช่วยกลับมา
เร็ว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 
โอ้
นี่เนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ เออพอแล้วอะ อะไรของท่านเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงโทษทีโอ้โหข้าลืมจริง
อะ
นี่เมื่อกี้ข้าออกไปใช่ไหม
อ่ะว่ายังไง
ข้ารู้สึกว่าเรือข้ามันเบาอ่ะเบาไหม
เรือมันใหญ่มากไงเรือมันใหญ่มากเลยนะ
เออ ใช่เบามากเลยเนี่ย
เออ
ใช่ถูกต้อง
แล้วทำยังไงดีอ่ะทำยังไงดี
จากกระดาษแต่ถ้าพี่ทำจากไม้มันก็แข็งสิ
อ่ะพูดถูก
นี่แบ็คโฮนะ
ทำอะไรอันนี้พูดถูก แบ็คถูก
เออนี่แบ็คเพร์ล
นี่นี่ข้าจะบอกอะไรให้ฟังถ้ามันเบาใช่ไหม เอ่อ ข้าอยากจะรบกวนพวกท่านน่ะ ช่วยกันเอาเพชรพลอยพวกนี้ขึ้นเรือ เพราะว่าข้า ถ้าข้าลองไปดูแล้วเมื่อกี้เนี้ยถ้าเกิดว่าออกไปกลางทะเลแล้วเกิดมีพายุอ่ะ เรือข้าต้องคว่ำแน่
โอ้
อืม
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าท่านต้องการให้เราเอากรวดพวกนี้ขึ้นไปบนเรือท่านใช่ป่ะครับ
อ่ากวดอ่ากวดก็กวดกวดใช่เอาเอาขึ้นไปบนเรือให้ข้าหน่อย
เอาเอาเอาหมดเลย
ก็เอาให้หมดก็เอาเท่าที่ท่าน
ได้
มามา
ขึ้นได้
ได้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 มา
ช่วยกันดีกว่า
อ่ะ
เอาเอา
เดี๋ยว
ชาวเกาะก็ช่วยกันขนเพชรขนพลอย ขึ้นไปบนเรือ
เฮ้ยท่านนู่นท่านไปท่านไปดูนู้นไปนู้นเผื่อมีอีกไปดูนู้นเออไปดูนู้นก่อน
ฮะฮะฮะ เอาอีกเหรอ
อ่ะใส่มาเลย ใส่มา
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันคว่ำ
นี่มันเป็นทอง
โอ้ยไป
อันนี้มันเป็นทอง
โอ้ย
พอไหมท่าน
จนกระทั่ง เรือนั้นเต็มไปด้วยกรวด ด้วยหินด้วยทรายเต็มเรือไปหมด
เออพอแล้วแหละแค่นี้
แต่ในสายตาของเขากลับเห็นว่าเป็นเพชรทั้งหมด แล้วก็ขึ้นเรือไปอย่างมีความสุข
โอ้ย ข้าขอบใจพวกท่านมาก
พร้อมกับโบกมือ bye bye ลาก่อนนะเสร็จข้าแล
มา ช่วยข้าดันก่อน้
ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท้องหล่นท้องหล่น
ท่านเก็บดีๆ
มาเลยไปไปไป
แต่นั่นยังไม่พอ ชายผู้นี้ชายผู้ไม่รู้จักพอก็เกิดอุบายขึ้นมาใหม่
บายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะท่าน
บายบาย เอ้บายบาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่างนึงเร็วดึงข้าเข้าไปก่อน
มีอะไรอีกล่ะเอ
อะไรอีกอะ
เร็ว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 
อ
เร็ว
เออ จะอะไรอีกล่ะ ได้เพชรได้พลอยยังไม่พออีกเหรอ
นี่ท่านต้องการอะไรอีกหรือเปล่า
เอาอะไรอีกไหม เอาพื้นไปด้วยเหรอไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาอย่างอื่น คือข้าคิดว่าเดี๋ยวข้าจะต้องพาพระราชาของข้า แล้วก็ภรรยากับลูกข้ามา คือข้าอยากจะให้ท่านน่ะ ช่วยสร้างบ้านให้ข้าสักหลังได้ไหม
ท่านต้องการบ้านใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพระราชาข้ามาก็ต้องมีทหารมา
อืม
แล้วไหนจะเป็นลูกลูกเมียข้าอีก
อืม
ข้ารบกวนพวกท่านเกินไปไหมถ้าพวกท่านไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เลย ถ้าท่านต้องการแบบนี้นะพวกเราก็เต็มใจ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกท่านไม่ต้องเกรงใจพวกเราเราทำให้พวกท่านได้
สร้างบ้านแค่นี้สบายเราสร้างมาทั้งเกาะแล้ว
อ่าน้องแนนฟังนะ
ฮะ ทำได้ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้ว
ต่อจากนี้เนี่ยน่ากลัวนะ
แล้วอย่างนี้แล้วข้าจะคือวิธีการที่จะเอาพื้นที่หรือว่าจะวัดที่อะไรยังไงข้าจะต้องทำยังไงอ่ะ ข้าสามารถไปจิบจิบจองอะไรได้หมดเลยเหรอหรือว่าไง
มันไม่ยากเลยท่าน แค่ท่านวิ่งไปเนี่ยท่านวิ่งไปเลย แล้วถ้าท่านเหนื่อยตรงไหนอ่ะ เท่านั้นแหละความกว้างที่ท่านวิ่งนั่นแหละคือท่านจะได้ที่นั้นไป
โอ้โห
เมื่อกี้ท่านพูดเลยนะท่านบอกว่าให้ข้าวิ่งไปและถ้าข้าเหนื่อยข้าหยุดนั่นคือที่ของข้า
ใช่ ใช่ ท่านจะวิ่งไปตรงไหนวิ่งไปรอบไหนก็ได้
ท่านพูดแล้วนะ
ใช่
ข้าสองคนพูดแล้วนะ
ถูก
งั้นคืนนี้ข้าขออยู่ที่นี่ก่อนอีกสั้กคืนละกัน
ชายผู้นี
ได้
ชายผู้นี้ได้ทีเขาก็รีบนอนแล้วก็รีบตื่นเช้ากินข้าว
สบายมาก ท่านไปพักผ่อนกันดีกว่า
ได้ได้ได้
จนอิ่ม เช้าแล้วกินข้าว
เอ้า
มา
กินข้าวมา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 เอา
ชายผู้นี้เตรียมพร้อมด้วยความฟิตมากมาย
กินข้าวไหมเร็ว
เออไม่อ่าข้าข้าอิ่มละโอเค ข้าอิ่มละแล้ว เดี๋ยวพวกท่านอิ่มคงอิ่มกันแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวท่านต้องไปถือตลับเมตรดิใช่ไหม
โอเคได้ได้ถ้าท่านต้องการท่านพร้อมแล้วเราก็ไปกับท่านได้
โอเคงั้นเดี๋ยวข้าตอนนี้ข้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยัง
โอเคโอเคพร้อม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 ไปไปไป
มา เดี๋ยวข้าข้าจะออกเริ่มออกวิ่งจากตรงนี้นะ
ได้
ถ้าข้ายังไม่เหนื่อยนี่พื้นที่เป็นของข้าหมดเลยนะ
เอาเลยเต็มที่เลยท่าน
โอเค มา
มา
ชายผู้นี้ก็วิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆเช้า สาย บ่ายแล้วก็เที่ยง
โอ้ยท่านนี่มันเที่ยงแล้วท่านจะไม่กินข้าวกันเหรอ
เอาเลยข้าไม่เหนื่อยเอาไปท่านท่านกินไปเลย
เขาก็วิ่งไปเรื่อยๆแม้จะเที่ยงจะบ่ายขนาดไหน วิ่งไปเรื่อยๆจนร่างกาย
วิ่งเร็วเลย
อ่อนละโหยโรยแรง จะตายอยู่แล้วแต่ก็ไม่ยอมหยุดสักที จนสุดท้าย หกโมงเย็นเขาก็เป็นลม
อยู่ไหนอะท่าน
ล้มฟุบลงไปเลย
วิ่งให้ทันเลย
เขาอยู่ไหนนะ
ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมง หัวหน้าเกาะ
เฮ้ยท่าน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 
ถึงวิ่งตามมาทัน
เฮ้ยดูสิ โอ้
เฮ้ย
วิ่งจากหัวเกาะยันท้ายเกาะมันวิ่งได้ยังไงทั้งวันเนี่ย
เออ
ดูสภาพสิ
เนี่ยดูสิ ผู้ชายคนเนี้ย เขาต้องการที่เยอะๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย ที่พวกนี้มันไม่จำเป็นสำหรับเขาเลย ที่ที่จำเป็นสำหรับเขาจริงๆเนี่ย มันก็แค่วากางแขนออก ความยาวก็แค่หัวจะหลดท้ายนี่เอง นี่ดูสิ เขาต้องการมากไปก็เท่านั้นอ่ะ อ่ะ งั้นก็ขูดให้เขาแค่นี้แหละเท่ากับขนาดตัวของเขานี่แหละ
มาเดี๋ยวข้าช่วยขุด เฮ้ยคนเราเนาะโลภมากอยากได้ของเยอะแยะไม่รู้ไปทำไมพอตายไป ก็เหลืออยู่แค่นี้
เอาแล้วเรื่องนี้ชายผู้นี้ ก็ได้เสียชีวิตลง อยู่กับที่ที่เขา พอใจนั่นเองอ่ะน้องเนนครับเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะครับอ่าสาธุแล้ว
อ่าลูกเนน
อ่าน้องเนน
สาธุให้พี่ๆก่อนลูก
สาธุครับสาธุสาธุครับ สาธุ
เอาลูกเนนหันมาทางพี่มะนาวสาธุให้พี่มะนาวหน่อยครับ
สาธุครับ
อ้าวพี่ๆเดี๋ยว
ครับ
ออกไปอยู่แถวนั้นนิดนึงเดี๋ยวฟังพระอาจารย์สรุปนะ ลูกเนนครับนั่งก่อนครับยังไม่จบครับมันยังไม่จบ
ยังไม่จบนะ
ป๊อปป๊อปอยากแสดงใช่ไหมครับกลับไปก่อน กลับไปก่อนครับ นิดนึงเอาละ
ไอ้
ลูกเนนครับพี่พี่พระอาจารย์จะถามละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ไม่รู้จักพอ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักพอ
อย่าลูก
ไม่รู้จักพอ
ใจในสิ่งที่ตนมีครับ
โลภมาก ไม่รู้จักพอ
ครับ
แล้วมันเป็นยังไงไม่รู้จักพอแล้วเป็นไง
ไม่รู้จักพอก็ตายเลย
อ่ะอีกครั้งหนึ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนี้
ไม่รู้จักพอบางทีเราทำไม่รู้จักพอเราก็จะแบบ ตายเลยอะ
คนไม่รู้จักพอนี่ตายเลยนะครับ
ตายเลยถ้าถ้าเยอะไปถ้าเยอะไป
เยอะไปใช่ไหมครับ
เยอะไปตายเลย
และในชีวิตจริงมันต้องการที่ขนาดนั้นไหม
ไม่ต้องการเลยครับ
แล้วต้องการแค่ไหนดีอ่ะ
แค่นี้
โอเคครับอ่ะ
พอใจในสิ่งที่ตนมี
อ่ะ อะไรครับ
พอใจในสิ่งที่ตนมีครับ
พอใจในสิ่งที่ตนมี และชายเมื่อกี้รู้จักพอบ้าง
ไม่รู้จักเลยครับโลภมากได้แค่คืบบ้านคืบเดียวครับ
โอ้โห
โลภมากร่างหายเลย
อ่ะเขา เขาเขาตายเพราะอะไรเขาตายเพราะอะไร
เขาวิ่งได้ไปมา
ตายเพราะโลภมาก
ผมมีพระบาลีด้วยนะครับ
อะไรนะ
มีบาลีด้วย
มีบาลีด้วย
ใช่ครับ
จัดมาดิแน่จริงอ่ะ
สุขเสสังละพเตปัญญัง
มันเข้ากันไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวนะมันต้องแปลก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ
อ่ะคิดคิดคิดติ๊กตัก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 มันใช่ไหมมันใช่ไหมมีพระบาลีด้วย
เออ
สูสุสังลพเตปัญญังนี่มันแปลว่ารู้จักฟังย่อมได้ปัญญาเลยนะ
ผมจำได้ครับ
อ่ะอ่ะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอาอันนี้ก่อนอ่ะคิดคะแนนเรื่องนี้สอนอะไร
สอนให้รู้ว่าพอครับ
สอนให้รู้ว่าพอถ้าไม่พอมันจะเป็นไง
ว่ากล่องอะไร
ถ้าไม่ถ้าไม่พอก็ไม่ได้ที่แท้มันต้องการแค่วาหนึ่งแล้วก็
อืม
ตัว
โอเคครับอ้าวมามามาว่าไงครับลูก
อ่ะก็บอกไปแล้วครับ ถ้าอยาก ว่าพอใจในสิ่งที่ตนมีค่ะ
พอใจในสิ่งที่ตนมีนะครับโลกว่าไงอ่ะ
ก็อย่าประมาทอย่าโลภมาก อย่า เอออย่า
อย่าประมาทอย่าโลภมากโลภมากแล้วจะเป็นยังไง
ตายสิครับ
ตายสิครับแล้วจะเหลืออะไรแล้วอ่ะว่าไงพระบาลีมาแล้วอ่ะปเรียนเก้า
มัตตัญญุตาสัทธาสาธุความรู้จักพอก่อสุขทุกสถาน
แปลว่า อีกครั้ง
มัตตัญญุตาสัทธาสาธุ ความรู้จักพอก่อสุขทุกสถานครับ
โอ้โหห้าดาวเลยเยี่ยมครับเยี่ยม
เพราะที่นิ้วตรงนี้
อ้าวพระบาลีถูกต้องนะครับมัตตัญญุตาสราสาธุความรู้จักพอก่อสุขทุกสถานลูกเณร โลภมากนี้เสียหายมากใช่ไหมครับลูก เพราะฉะนั้นเราควรจะยังไงดี พอไม่พอพอไม่พอ
เฮ้ยพึ่งตัวต่อ
พอไหมลูก
พอครับ
อ้าวลูกเณรพระอาจารย์สรุป อ่าลูกเณรมาฟังเฉลย
ฟังเฉลยจากพระอาจารย์เร็ว
มาฟังเฉลย นี่ นิทานเรื่องนี้สอนว่าอะไรดูทางนี้นะครับ ดูว่าดูว่าตรงกับที่ลูกเณรตอบไหม ตรงไม่ตรง ตรงไม่ตรงดูนะครับหนึ่งสอง ตรงไม่ตรง อ่านพร้อมกัน
ไม่รู้จักพอ รู้จักพอไม่ไม่ก็ไม่รู้จักสุข
ทางนี้อ่านดังๆครับ
ไม่รู้จักพอก็ไม่รู้จักสุข
ทางนี้ครับ
ไม่รู้จักพอก็ไม่รู้จักสุข
ยอดเยี่ยมจริงๆครับอ้าวก่อนจะจบคืนนี้ขอพระบาลีหน่อยสิ
มัตตัญญุตาสัทธาสาธุครับ
แจกครับ
ความรู้จักพอก่อสุขทุกสถานครับ
อ้าวพี่ๆสาธุให้หน่อย เอาละครับคืนนี้ลูกเณร ลูกเณรตอบคำถามได้ยอดเยี่ยมและพี่ๆก็เล่นละครได้สมจริงมากสาธุให้ตัวเองและพี่ๆพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม อะไร อะไรนี่มันสมจริงสุดๆเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้เรือล่มไม่เห็นแล้วบึ้มอ่ะ น่ากลัวจะตาย
สาธุตังตังเยอะ
อะไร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  แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เห็นเพชรไม่เห็นพลอยหรือสมจริงจะตาย เออ
กล่องนั้นคืออะไรอ่ะ
แล้วนี่นี่ต้นมะพร้าวสมจริงไหมล่ะ
ไม่สูงครับ
อะไร
หักทีเดียวก็แตกแล้ว
เอางี้เอางี้ถ้าไม่สมจริงเอาเรื่องใหม่ไหม เอาเรื่องใหม่ไหม โอเคโอเค แปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อนถ้าอยากฟังเรื่องใหม่แปะไว้เดี๋ยวเจอกันเอาละครับคืนนี้ คืนนี้เอาไว้แค่นี้เนาะสาธุอีกครั้งหนึ่ง
สาธุ
เอาละครับเรียบร้อยครับไว้เจอกันวันต่อไปนะครับ อะไรครับ เดี๋ยวก็รู้ครับนะอ้าวคืนนี้พระอาจารย์ลาแล้วนะลูกหลับฝันดีทุกรูปทุกองค์นะครับลูก
จะลาไปไหน
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์คุกเข่าขึ้นครับ เอาเดี๋ยวเอาใหม่ครับให้ป๊อปยังไม่พร้อมกันครับเอานิมนต์คุกเข่าขึ้น เอานิมนต์หัวหน้าครับ
ในทุกรูป
เดี๋ยวสามเณรกราบก่อนนะอ่าสามเณรกราบขอบคุณพระอาจารย์
สามเณรทุกรูปเจอตัวกราบขอบคุณพระอาจารย์กราบ อัญชลีวันทาอภิวาทอาจาริโยเมนาโถพระอาจารย์เป็นที่พึ่งของเรา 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 อัญชลี
เอาละ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
อ่าก่อนจากการคืนนี้ลูกเณรสาธุอนุโมทนาพี่ๆที่มาเล่นละคร ครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับ